คิดไม่ออกเว้ย เอาละครับวิดีโอนี้ จะเป็นการทบทวนเกี่ยวกับเรื่องร้อยละและโจทย์ปัญหาร้อยละนะครับ ไปกันเลย อันแรกนะครับคือการเขียน เศษส่วนในรูปร้อยละและเปอร์เซ็นต์นะครับ วิธีคิดง่ายๆเลยนะครับ เราต้องดูก่อนว่าตัวส่วนมันเป็น100หรือไม่นะครับถ้าไม่ใช่เราต้องทำส่วนเป็น100ก่อนนะครับ นะอย่างเช่นกรณีนี้ส่วนมันเป็น100หมดแล้วนะครับ เราก็ดูว่าเลขข้างบนเลขตัวเศษเป็นเลขอะไร นะครับเราก็จะแปลงเป็นร้อยละได้เลยหรือเปอร์เซ็นต์ได้เลยอย่างเช่นข้อ1ร้อยละ36หรือ 36% นะครับข้อ2ร้อยละ5หรือ 5% ข้อ3ร้อยละ89หรือ 89% ข้อ4 24% ข้อ5 1% ข้อ6 11% ข้อ7 50% ข้อ8 100% ข้อ9 75% เห็นไหมครับว่าไม่มีอะไรยากเลยแค่สังเกต เศษส่วนที่ตัวส่วนเป็น100แล้วเอาตัวเศษมาตอบแค่นั้นเองนะครับ คราวนี้เราแปลงจากโจทย์บ้างจากข้อความมาบ้างให้แปลงเป็นเปอร์เซ็นต์หรือร้อยละ การ ทำเป็นเปอร์เซ็นต์หรือร้อยละนะครับ ให้เราสังเกตว่า ให้ตัวส่วนมันเป็น 100 อย่างเช่นข้อนี้ มีนักเรียน 100 คน นะ เราจะทำง่ายมาก นะครับ แสดงว่า นักเรียน 100 คนเนี่ยเป็นนักเรียนศิลปะอยู่ 27 คน เขาถามนักเรียนที่เป็นชมรมศิลปะเนี่ย ร้อยละเท่าไรของนักเรียนป.5 งั้นนักเรียนป.5 มันมี100 คนแล้วไม่ต้องซีเรียสเลย นะครับ ก็ตอบไปเลยว่า ร้อยละ 27 ของนักเรียนป.5 โอเคนะครับ ง่ายๆ ข้อที่ 2 ลุงพันธุ์ปลูกส้มโอกับต้นมะนาว 100 ต้น นะครับ เป็นต้นมะนาว 38 ต้น เป็นต้นโอกี่เปอร์เซ็นต์ เป็นต้นส้มโอกี่เปอร์เซ็นต์เห็นไหมครับ แต่โจทย์ บอกมะนาว อ้าวโจทย์ไม่บอกส้มโอทำยังไงดีงั้น ธรรมดามันมี100ต้นรวมกันใช่ไหมครับ ดังนั้น เราก็เอา100ตั้งลบด้วยมะนาวไป นะครับก็จะกลายเป็นของส้มโอพอลบแล้ว100ลบ38ได้62ต้น ดังนั้น ก็มีต้นส้มโอ 62% ของต้นไม้ที่ลุงพันธุ์ปลูกนั่นเอง ง่ายนะครับเนอะแค่มาลบกันเอง ที่3มีปิงปอง100ลูก นะครับ สีขาว42สีส้ม36ที่เหลือเป็นลูกสีเขียว ลูกปิงปองสีเขียวเป็นร้อยละเท่าใดของลูกปิงปองทั้งหมด นะคล้ายๆกับข้อเมื่อกี้เลยแต่เพิ่มความยากขึ้นมานิดนึงแสดงว่ามันมีลูกปิงปองสีขาวสีส้ม แล้วก็สีเขียวอยู่รวมกันดังนั้นถ้าเราอยากรู้สีเขียว เราก็ต้องเอาสีขาวแล้วก็สีส้มออก นะครับหรือง่ายๆคือเอาไปลบกัน100นั่นเอง100ลบ42แล้วก็ลบด้วย36เหลือ22ลูก มีปิงปองสีเขียว22ลูกจากทั้งหมด100ลูก นะครับดังนั้นสรุปง่ายๆเลยว่า เป็นร้อยละ22ของลูกปิงปองทั้งหมด โอเคนะครับ ต่อมานี่มีคราวนี้เรามาแปลงเป็นจำนวนเงินกันบ้างเขาบอกว่าทุกๆเดือนพ่อแบ่งเงิน 20% ของเงินเดือนไปฝากธนาคารถ้าพ่อมีเงินเดือน 38,500 บาท พ่อฝากเงินเดือนละกี่บาท ดังนั้น นะครับ 20% ของเงินเดือนพ่อเราจะเอาตรงนี้มาคิดเนอะ นี่พ่อแบ่ง งั้น พ่อมีเงินเดือน 38,500 บาท งั้นเราก็แปลงจาก 20% เราแปลงเป็นเศษส่วนซะ กลายเป็นเศษ 20 ส่วน 100 คูณกับ 38,500 บาท นะครับคำตอบก็จะกลายเป็น 7,700 บาท โอเคนะครับ ง่ายๆนะครับ โรงเรียนแห่งหนึ่ง ปลูกไม่ใช่ปลูกสิ มีนักเรียน 925 คน มีนักเรียนมาร้อยละ 96 ของนักเรียนทั้งหมด วันนี้มีนักเรียนไม่มากี่คน สังเกตดีๆนะครับวันนี้ โจทย์บอกนักเรียนมาร้อยละ 96 แต่ถามนักเรียน ไม่มาเรียน นะครับมีวิธีคิดอยู่2วิธีขอเสนอวิธีเดียวแล้วกันนะครับ วิธีนี้คือบอก ถ้ามีนักเรียน100คน100มา96นะครับงั้นขั้นตอนที่ต่อมาจะทำเป็น1ส่วนซะก่อน ถ้ามีนักเรียน100คน ถ้ามีนักเรียน1คน วันนี้มาเรียน เศษ96ส่วน100เอา100ตัวนี้ไปหารข้างหลังนั่นเอง โอเคไหมครับ พอหารเสร็จแล้วบรรทัดที่3โรงเรียนนี้มี925คนวันนี้มาเรียน925คูณกับเศษ96ส่วน100คือ เอา925จากโจทย์ตรงนี้เอามาคูณแทนเองมันพอคูณเสร็จแล้วได้888คน ดังนั้นวันนี้ นักเรียนมาเรียนแล้วก็นักเรียนที่มีทั้งหมดลบด้วยนักเรียนที่มา จะได้นักเรียนที่ไม่มานะครับ925ลบด้วย888ได้37คนสรุปว่าวันนี้นักเรียนไม่มา37คนนั่นเอง ต่อมาเรามาคุยเรื่องลดราคา เวลาลดราคาเราจะลดราคาจากราคาป้ายที่ติดไว้นั่นเอง โอเคนะครับ นี่ป้ายติดราคาไว้ตรงนี้ เขาบอกว่า ดูจากโจทย์ ร้านลดราคาเครื่องคิดเลข 20% นะครับร้านลดราคาเครื่องคิดเลขกี่บาทโจทย์ข้อนี้ถามตรงตัวเนอะ บอกเรื่องลดราคามา นะ แล้วก็ถามเรื่องลดราคา งั้นเรามาคิดเลย เราก็จะแปลงจาก 20% ตรงนี้กลายเป็นเศษส่วนซะนะ กลายเป็นเศษ 20 ส่วน 100 คูณกับราคาที่ติดไว้ 390 บาท มาพูดกันตรงๆเลยครับ เศษ 20 ส่วน 100 คูณกับ 390 เท่ากับ 78 บาทนี่ โอเคนะครับ ต่อมาต่อกันนะครับ คราวนี้ร้านค้าลดราคากีตาร์ 30% นะครับ ผู้ซื้อจะต้องจ่ายเงินกี่บาท งั้นหมายความว่าโจทย์ก็บอกเรื่องลดราคามานะครับ แต่สิ่งที่ถามคือร้านขายกี่บาทเนอะผู้ซื้อจ่ายแสดงว่าร้านขายนะครับใช่ไหมครับ โอเคนะ ดังนั้นมันถามไม่ตรงตัว งั้นเราก็ต้องแปลงกลับไปเป็นเรื่องขายให้ได้ งั้น <coughs> ลดราคา 30% ของราคาที่ติดไว้ แสดงว่าขาย 70% ของราคาที่ติดไว้ ตัวนี้มาจาก 100 ลบด้วย 30 นะครับเสร็จแล้วเราก็จะเอาตรง 70% ตรงนี้มาแปลงเป็นตัวเลขซะ 70% ก็แปลงเป็นเศษ 70 ส่วน 100 คูณกับราคา 2,800 ได้ 1,960 บาทนั่นเองนะครับ ต่อมามาดูโจทย์ข้อที่ 3 ครับ ก็บอกว่าร้านค้าลดราคา โน้ตบุ๊ก 15% ร้านค้าขายคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กกี่บาท ดังนั้นโจทย์บอกเรื่องลดราคา 15% ถามเรื่องขายนะมันก็ต้องแปลงเหมือนเดิมนะครับ ลดราคา 15% ของราคาที่ติดไว้ แสดงว่าร้านขาย 85% ของราคาที่ติดไว้นั่นเอง 85% มาจาก 100 ลบด้วย 15 นั่นเองนะครับ เสร็จแล้วเราก็แปลงจาก 85% เนี่ยมาเป็นจำนวนเงินก็เป็น 85 ส่วน 100 คูณกับ 25,520 นะครับคำตอบออกมาก็จะเป็น 21,692 บาทนั่นเองโอเคนะครับ ต่อมาเรื่องกำไรขาดทุนเป็นร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์นะครับ เราต้องมาทำความเข้าใจกับเรื่องนี้ก่อน นะครับ การกำไรขาดทุนที่เป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยเป็นผลบอกว่าถ้าทุน100นี่จำไว้ต้องว่าถ้าทุน100ด้วย นะครับ จะเทียบกับราคา ขายหรือกำไร นั่นเอง นะครับ ถ้าขาดทุนก็จะมีขาดทุนเนอะ มาดูข้อแรกกันก่อน กำไร 10% หมายความว่าถ้าลงทุนไป100 บาท เราต้องได้กำไร10 บาท หรือ ขายไป110 บาทนั่นเอง โอเคไหมครับ ต่อนะ กำไร 25% หมายความว่าถ้าทุน100 บาท ขายได้กำไร25 บาท นะหรือ ขายไป125 บาทนั่นเอง ส่วนถ้าขาดทุนมันก็จะกลับด้านกันนะครับ เห็นว่าถ้ามันเป็นกำไรเอาไปบวกใช่ไหมครับส่วนถ้าขาดทุนมันจะเอาไป ลบนั่นเองนะครับ ดูโจทย์ข้อนี้นะครับ ออมสินซื้อหูฟังราคา 1,400 บาท ขายต่อให้แก้วตาในรายกำไรร้อยละ 30 ออมสินขายหูฟังราคาเท่าไหร่นะครับเรามาสังเกตโจทย์กัน นั้น ออมสินขายได้กำไรร้อยละ 30นะครับ โจทย์ได้บอกกำไรมาถามเรื่อง ขายนั่นเอง นะงั้น เวลาขาย เกิดจาก กำไร บวกกับทุน นะกำไรบวกทุนกำไร คราวนี้เราคิดกำไรเป็น100ทุนเป็น100 บาทก่อน นะถ้าซื้อหูฟังมา100 บาท นะครับ ขายไป130 บาทเห็นไหมครับว่าจะได้กำไรตรงนี้เกิดจาก100บวกกับ30นั่นเอง ต่อมาถ้าซื้อหูฟังเป็น1 บาท ทำไมต้องเปรียบเทียบอย่างนี้เราใช้บัญญัติไตรยางศ์เข้ามาช่วยนะครับ เปรียบเทียบเป็น1หน่วยซะก่อน นะ กลายเป็นขาย130ส่วน100เราจะเอา100ตัวนี้มาเป็นตัวหารนะครับต่อมาเรามาเปรียบเทียบเป็นเงินที่เราซื้อมาจริงๆออมสินซื้อมา 1,400 บาท ขายไป 1,400 คูณกับ130ส่วน100นะครับเท่ากับ 1,820 บาทนั่นเอง กรณีนี้เขา หาแบบขายทีเดียวเลยโอเคนะครับต่อมาอีกวิธีหนึ่ง นะ อีกวิธีหนึ่ง เขาจะคิด กำไรมาก่อน นะครับกำไร 30% หรือร้อยละ30นั่นแหละ นะครับ เขาเอาร้อยละ30เนี่ยมาหาก่อนเป็นเศษ30ส่วน100คูณกับ 1,400 ได้เป็น420เสร็จแล้วเขาก็ไปรวมกับทุน 1,400 บวกกับ420กลายเป็น 1,820 บาทเท่ากัน นะครับ เดี๋ยวจะทำแบบวิธีสั้นๆให้แล้วกันนะครับมาดูกันนะ บอกว่าขุนซื้อหูฟังมา850 บาท ขายต่อให้กล้า ขาดทุนไป 20% ต้นกล้าซื้อหูฟังมาในราคาเท่าใดเขาบอกว่าต้นกล้าซื้อหูฟังมาในราคาเท่าใดหมายความว่าขุนน่ะ ขายให้ต้นกล้าเท่าไหร่นั่นเอง โอเคนะครับพอวิเคราะห์ตรงนี้ได้เสร็จ ถามเรื่องขาย งั้นขายเกิดจากกำไร บวกกับทุน หรือทุนลบด้วยขาดทุนนั่นเอง ดังนั้น ถ้าขาดทุนไป 20% แสดงว่า ขายในราคา100ลบ20แล้วก็ 80% โอเคนะครับ ต่อมาถ้ารู้ว่าขายไป 80% แล้วก็เอาขายมาคิดเลย 80% ก็เป็นเศษ80ส่วน100คูณกับ ราคาหูฟัง850คำตอบออกมาคือ680 บาทนั่นเอง ดูข้อถัดมากันนะครับก็บอกว่าบอสซื้อเสื้อกันหนาวราคา540 บาท นำไปขายต่อให้เพชร ได้กำไร 20% นะ เพชรซื้อเสื้อกันหนาวราคากี่บาทเห็นไหมครับเพชรซื้อเสื้อกันหนาวแสดงว่าบอสเนี่ยขายงั้นเขาถามเรื่องขาย ถ้าถามเรื่องขาย เราจะเอา100ไปบวกกับ20นะครับจะกลายเป็น120นั่นเอง โอเคนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะเอา 120% เนี่ยมาคิด ก็แปลงเป็นเศษ 120 ส่วน 100 คูณกับ 540 นะครับ ได้เป็น 648 บาทนั่นเองนะครับ ทำแบบสั้นๆง่ายๆนะครับแบบนี้ มาดูข้อถัดไปกันนะครับ ร้านค้าซื้อเตาอบ ในราคา 4,700 บาท ถ้าต้องการขายได้กำไร 35% ร้านต้องติด ราคาขายกี่บาท งั้นเขาบอกกำไรมา และถามเรื่อง ขายเหมือนเดิม งั้นเราต้องเอา 100 ไปบวกกับ 35 ก่อน กลายเป็น 135% นะครับ นะ เสร็จแล้วเราก็ไปคิดกับราคาทุนเป็นเศษ 135 ส่วน 100 คูณกับ 4,700 บาท นะครับ กลายเป็น 6,345 บาทนั่นเอง นะครับ ทำแบบสั้นๆไวมากเลย แต่ต้องวิเคราะห์ให้เก่งนะครับ ขอจบ การทบทวนสรุปเนื้อหาของ เรื่องกำไรขาดทุนแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่รับชมครับ